สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ วันนี้พี่ก็จะมา เสนอวิธีการผ่าน Spiral Abyss นะครับ ชั้น 12 ด่านที่ 3 นะครับ ให้ทุกคนดูนะ รอบนี้นะครับพรดวงจันทร์ก็จะเป็น พืชสายฟ้านะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเน้นพืชสายฟ้าเนาะ monster ในด่านที่ 3 นะครับ จะมีอัลกอริทึมนะครับ ตัวปริซึมนะ ซึ่งมันแพ้พืชสายฟ้าอยู่แล้วนะครับ ซึ่งครึ่งร่างนะครับก็จะเป็นพวก Eremite เนาะเราก็มีตัวรวบ 1 ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทีมที่พี่จัดมานะครับก็จะเป็นทีมไรเดนนะครับ เสร็จแล้วก็พืชนะครับเย่าๆนะทุกคนนะแล้วก็น้ำนะครับ ก็ ยัดน้ำเข้าไปแบบ 2 ตัวแบบนี้ได้เลยนะทุกคนนะเพื่อให้ Hyper Bloom รัวๆนะครับ ส่วนครึ่งล่างนะครับครึ่งล่างเราก็ใช้เป็น จงลี่นะครับ แล้วก็มีเวนตินะครับ แล้วก็พืชสายฟ้าแบบนี้นะครับง่ายๆเนาะ อันนี้เนี่ยเราสามารถเล่นผ่านได้ด่าน1นะครับ แล้วก็ด่าน 3 ได้เลยในรวดเดียวนะครับ ส่วนด่าน 2 นี่ใช้ทีมนี้ผ่านเนี่ยก็ทำได้อยู่นะ จะเอา 3 ดาวนะครับ แต่ว่าต้องใช้ฝีมือนิดนึงพี่บอกเลยว่า เนื่องจากครึ่งล่างอ่ะ เราต้องใช้แค่จงลี่ แล้วก็นาฮิดะ แล้วก็ตัวยาเอะนะครับ ในการปราบเมกุเคนกินะ 3 ตัวเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ก็เลยไม่ค่อยแนะนำครับ พี่ก็เลยไม่ค่อยแนะนำเพราะว่า แม้แต่พี่เล่นเองเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะทำได้ทุกรอบนะในการเก็บ 3 ดาวด้วยตัวละครแค่ 3 ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็อั้นไปแล้วก็ไปชั้น 3 จะง่ายกว่านะอั้นไปแล้วก็ไปชั้น 3 จะง่ายกว่า แล้วเดี๋ยวเราเล่นชั้น 3 ก่อนเลยครับ เดี๋ยวชั้น 2 เราค่อยรีกลับมาเนาะ เริ่มจากตัวอัลกอริทึมก่อนนะครับทุกคนครับ หรือว่าเจ้าตัวปริซึมทะเลทรายเนี่ยนะทุกคนนะ มาถึงก็ รัวๆครับทุกคนครับพืชสายฟ้ารัวๆไปนะ นี่แน่ครับ ก็ Hyper Bloom ไปนะทุกคนนะ Hyper Bloom ไป ตุ้ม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 เข้าไปนะครับเสร็จแล้วมันก็จะหายตัวนะครับพอมันหายตัวนี่ก็ เล็งครับหาตัวมันให้เจอครับทุกคนครับพยายามเอาพืชแปะนะครับ ตัวเหย่าเย่านี่คือแปะมันได้นะ แต่ปัญหาคือสายฟ้าครับ ทำไมแบบมันน้ำมันไปขัดครับทุกคนครับระวังน้ำมันไปขัดนะ อ้าวร่วงแล้วครับทุกคนครับ เพราะว่าเราแบบดันมีน้ำด้วย
无痕，不华生命，一线难画。
เรียบร้อยนะครับทุกคนครับพอมันร่วงแล้วก็ โยนเข้าไปครับโยนเข้าไป ตีเข้าไปนะครับ ตีเข้าไป นี่ก็รัวๆเข้าไปเห็นไหมทุกคน ใช้ damage น้ำสายฟ้านะครับ combo มันก็ลดเร็วมากนะลดเร็วมาก ตัวนี้เนี่ยเราทำสักประมาณ1 นาทีครึ่งก็คือได้แล้วครับ เพราะว่าข้างล่างมีแต่พวก Eremite มันก็จะตายง่ายอยู่แล้วนะ
成景。
จังหวะนี้ครับทุกคนครับหายตัวรอบที่2นะครับ หายตัวรอบที่2นี่ครับร่วงแล้วครับ ถ้าเราใช้เหย่าเย่าก็คือตัวของ <laughs> missile นะ missile ติดตามนี่ยังไงมันก็ตามไปโดนครับ นี่ก็จะง่ายกว่าเล่นตัวอื่นอีกแล้วยิ่งมากับตัวของไรเดนครับ ยังไงมันก็โดนสายฟ้าพืชแบบทีเดียวร่วงอยู่ดีนะทุกคนนะ อ่ะ1 นาทีครึ่งครับประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าสวยๆไปนะ ส่วนข้างล่างนะครับ มีตัวรวบก็จะง่ายนะครับ มาถึงก็ล็อกไว้ก่อนนี่แน่มีแค่ มันมา wave ละ3ตัวนะทุกคนนะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำเวลานิดนึงครับ โดยการแบบรวบดีๆนะรวบดีๆ
别想逃开哦！
ความสำเร็จอยู่ที่การรวบครับทุกคนครับ ถ้ารวบดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งนะทุกคนนะ
智慧之殿堂。
แล้วก็ใช้ตัวพืชสายฟ้าเป็นตัวตั้มนะครับ ที่จะทำ damage นะครับ พยายามเก็บพลังงานของตัวเวนติไว้ด้วยนะทุกคนนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีอีก wave หนึ่งนะครับ นี่ก็ตีไปนะ จริงๆแล้วพวกมนุษย์พวกนี้มันแพ้ การโจมตีแบบกายภาพนะ
难得在这儿哟！
แต่ด้วยความที่ มันมาทีละหลายตัว ยังไงตัวรวบมันก็ดีกว่านะครับ ทีนี้ไอ้ wave 2เนี่ยจะมีปัญหาหน่อยนึงทุกคน
起风了。
พอมันเกิดมาปุ๊บเนี่ยเห็นไหมมันจะเรียกสัตว์เทพออกมาทันทีครับทุกคนครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีพลังป้องกันเต็มไปหมดนะคำแนะนำพี่ก่อนที่เราจะกด skill รวบนะครับ ให้จัดการระเบิดไอ้พวกสัตว์เทพให้เกลี้ยงก่อนทุกคน เพื่อให้มันโดน stun ก่อนนะครับ เนี่ย เราค่อยๆใจเย็นครับค่อยๆตีไปครับเนี่ยตุ้มเขาให้นะครับ ตอนนี้สัตว์เทพเกลี้ยงหมดแล้วนะ พวกนี้มันคุกเข่าหมดแล้วครับ เราก็ค่อยรวบนะครับ
别想逃开哦！哟呼！
จังหวะที่มันไม่มีพลังป้องกันแบบเนี้ย ก็เสร็จเราแล้วครับทุกคนครับเนี่ย ก็อัด ulti ใส่ไปเลยครับ ปัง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 อะไรแบบนี้นะทุกคนนะ ก็ผ่านได้อย่างง่ายๆนะครับรอบนี้ก็จะง่ายๆประมาณนี้นะคำแนะนำก็คือพยายามกำจัดสัตว์เทพก่อนครับสัตว์เทพเนี่ยมันวิ่งไล่ตามเราอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันจะมีอยู่ประมาณ 2-3 ตัวที่มันไม่ค่อยเดินตามเราใช่ไหมแต่พวกสัตว์เทพแบบมันวิ่งตามครับ เราก็พยายามลากๆมันใส่ตัวไหนตัวหนึ่งก็ได้ครับทุกคน แล้วก็บอมเข้าไปใช้ skill ที่แบบกว้างๆนะทุกคนนะ พวกสัตว์เทพมันเลือดน้อยครับแป๊บเดียวมันก็ตายแล้วนะทุกคนนะพอมันตายปุ๊บไอ้พวกนี้นะครับ มันก็จะแบบ โดน stun นะทุกคนนะ จังหวะนั้นเราก็สามารถรวบมันทีเดียวได้ครับ มันก็จะตายเลยนะ เพราะจังหวะโดน stun นี่โดนรวบนี่คือมันหายแวบนะทุกคนนะ มันหายแวบ โอเค นี่ก็คือชั้น3นะครับ เอ้ยห้อง3นะ ชั้น12นะครับ ง่ายๆนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ